ผ่านมา สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะ โคตรคิดถึงคนดูเลยครับ ติดธุระเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ธุระเสร็จแล้ว ต่อไปนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปทุกวันเลยนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กับ Blox Fruits นะครับ คนดูรู้หรือไม่ครับว่าตอนนี้ทางอินด้าได้แอบปรับผลมังกรให้ใหม่นะครับ โดยที่มีการปรับ passive ของผลมังกรนะครับ คนดูจำตอนที่ผลมังกรเข้ามาใหม่ ๆ ได้ไหมครับ ในตอนนั้นคือมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเทพเจ้าของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้ <laughs> ทั้งมีกันซีซีนะครับ และก็ถึกแถม damage นี่โคตรแรงนะครับ พอผ่านมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ผู้เล่นเขาก็ร้องกันเยอะมากว่าผลมังกรมันโกงเกินไปนะ <laughs> เรียกร้องให้อินด้าปรับให้ใหม่หน่อย พอปรับเอากันซีซีออกไปแล้วลด damage ลงนะครับ ผลมังกรของเราเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับ โดนสายดาบกระซวกเละเลยนะ <laughs> ผลประตูนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ บอกแล้วมังกรเนี่ยโคตรตกต่ำเลยนะตอนนั้นนะครับ และในที่สุดนะครับ ตอนนี้ทางอินด้าก็ได้นำเอากันซีซีกลับมาให้มังกรของเราเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่านะครับในข้อดีก็ยังมีข้อเสียเหมือนเดิม ข้อเสียของมังกรนะครับ นั่นก็คือ damage ไม่ได้แรงขึ้นนะครับ แค่มีกันซีซีและอีกอย่างเลยนะครับ ผมมองว่าการปรับมาในรอบนี้ทำให้มังกรเล่นยากขึ้นนะครับ เหตุผลที่เล่นยากนะครับ คือตัวนี้เลย คนดูจับตาดูหลอดพลังงานให้ดีนะครับ ผมจะใช้ skill Z ให้ดูนะครับ กด Z ค้างครับ ดูครับ คนดูเห็นหลอดพลังงานไหม ปกติถ้าเราใช้ skill Z หลอดพลังงานของเราเนี่ยจะไม่ลดลงขนาดนี้นะครับ มันจะกำหนดเลยว่าลดไปหนึ่งขีดสองขีดสามขีดก็ว่ากันไป แต่ว่าตอนนี้ ยิ่งชาร์จ ยิ่งหมดครับ ดูครับ นี้บอกเลยว่าทำให้มังกร skill Z แค่สามครั้งเท่านั้น หลอดพลังงานหมดนะครับ ใครที่จะเล่นมังกรสายสแปมแบบไปแอบซุ่มยิงไกลๆนะครับ หรือว่าจะไปแบบ spam skill รัวๆ ให้พิจารณาใหม่นะครับ ถึงหลอดพลังงานจะหมดไวนะครับ แต่อินด้าเขาได้ปรับ passive ตัวนี้เข้ามาแทนนะครับ เราต้อง kill ศัตรูให้ได้ ถ้าเรา kill ศัตรูได้หลอดพลังงานของเราเนี่ยจะเด้งกลับมาเต็มทันทีเลย โอ้โหอินด้าให้ kill ศัตรูนะอินด้าด้วย skill ของมังกร ลำพังเก็บหลอดพลังงานนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับ จะให้ใช้ skill ของมังกรในการ kill ผมบอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างหนัก โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ดูแล้วกันว่าเก็บหลอดพลังงานจะเต็มแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมขอไป restack ก่อน จะได้ค่าให้คนดูดูนะครับ ว่าหลอดพลังงานดิ้งมาประมาณไหน โอเค ตอนนี้ผมเล่นเป็นสายดาบอยู่นะครับ เปลี่ยนเป็นสายผลก่อน โอเค อ่ะ มา โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาตัวเล็กมาแป๊บหนึ่งแปลงร่างก่อน โอเค ตุยก่อนปะเนี่ย ตีให้ตุยเลยแล้วกัน โอเค อ่ะ มา แปลงร่าง โอเค แปลงร่างเสร็จผมจะใช้หลอดพลังงานให้เหลือน้อยๆเลยนะครับ ตอนนี้หลอดพลังงานผมเหลือแค่นี้ครับ มาดูตอนผมได้คิวกันนะว่าหลอดพลังงานผมจะเด้งขึ้นมาเยอะแค่ไหน หนึ่งที ซีไป ตายยัง ยังไม่ตุยอีกเหรอ นี่ครับ ถ้าผมคิวได้คือหลอดพลังงานจะเด้งกลับมาเต็มทันทีเลยนะครับเขาปรับมาประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าใช้ skill ไม่โดนก็บอกเลยว่าหลอดพลังงานของคนดูเนี่ยจะหายไปเยอะมากนะครับ ดู ชาร์จหนึ่งทีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หมดเยอะมาก ดูครับ skill แบบแค่หนึ่งชุดเนี่ย หลอดพลังงานก็หมดแล้วนะ ดูนะครับ เนี่ย ดู พลังงานหมดแล้ว และข้อสำคัญอีกอย่างเลยนะครับ คือผลมังกรเนี่ย เวลาเราเก็บหลอดพลังงานขึ้นน้อยมากๆนะครับ จะน้อยกว่าแต่ก่อนมาก ผมมองว่าการปรับมาแบบนี้ทำให้มังกรเล่นยากขึ้นนะครับ รู้สึกเขาน่าจะให้เราไปเล่นแบบเป็นสาย combo มากกว่า เดี๋ยวผมทดสอบมังกรจีนให้ดูด้วยเลยดีกว่า ทดสอบมังกรจีนเสร็จ ผมจะพาไปดูว่าการกัน ซี ซี ของมังกรมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ แปลงร่างครับ เวลาคิวได้จะเต็มหลอดเหมือนมังกรยุโรปไหมนะ ใช้ skill ออกไปครับ โอ้โห ลดเยอะแท้ แซด ตูม ตายออกไป อ่ะ คุณผู้ชมดูที่หลอดพลังงานของผมให้ดีนะครับ รอดู แซดก่อนเลย อืม X เอาไปไหนแล้ว C เน้นๆครับ ตูม ไม่ตุยเหรอ ปิดท้าย ยังไม่แตกอีก เอาไปกินอีก ตูม ตามนี้นะครับ ถ้าหากเราคิวได้หลอดพลังงานก็กลับมาเต็มทันทีเลยนะครับ เมื่อตะกี้ผมสังเกตเห็นว่า skill C ของมังกรเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เลยเหรอ C ครับ เจ็ดพันสองร้อย อ๋อ แสดงว่าต้องโดนเต็มๆใช่ไหม ถึงจะ เจ็ดพันห้าร้อย โอเค ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ข้อเสียคือใช้ยาก <laughs> ฮะ skill X สามพันเองเหรอ ทำไมมันเบาแท้ ไหนดู Z ดิ โอ้ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูการต้าน ซี ซี ของมังกรนะครับ ว่ามันจะกันประมาณไหนนะ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการ ซี ซี กลับมาประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมให้น้อง skill ใส่มังกรผมนะครับ skill ไม่โดน โอเค นี่เลยครับ เห็นไหม ถึงจะโดน damage แต่ว่าตัวมังกรของเราจะไม่หยุดนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะ นี่ครับ เห็นไหม นี่คือการต้าน ซี ซี ของมังกรนะครับ ใส่มา ตูม เห็นไหมครับ มังกรเราจะไม่โดน ซี ซี นะครับ แต่ว่าจะโดน damage เหมือนเดิม อินด้าปรับกลับมาให้แล้วนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเลย หลอดจะหมดไวขึ้นนะครับ คนไหนที่อยากจะเล่นผลมังกรก็คำนวณเกรดพลังงานให้ดีนะครับ เพราะว่าหมดไวมาก ผมลืมอะไรไปหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือการสุ่มผลนะครับ ผมยังไม่ได้สุ่มผลเลยนะ มา มาดูสูตรในการสุ่มผลผมนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่าลักวายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่าสูตรนี้ของผมเนี่ยจะได้ผลเทพหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้เกลือ อ่ะฮะ มา อ้าว ไม่ขึ้นคำอีก โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้พิมพ์คำสั่งไปแล้ว ขออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นระดับตำนานขึ้นไปนะ ขอหนึ่งผลนะครับ คุณซีโอเลต จัดมาให้หน่อย อะไรก็ได้ที่ที่ บัมบัมบัม <laughs> อย่าไปหาใช้นะครับสูตรนี้นะ <laughs> ตามสภาพเลยนะครับ